ลัคนาราศีเมษเดือนเมษายนนี้ มีดาวพฤหัสได้ราชาโชคมาสถิตอยู่ที่ตัวเราแล้ว ส่งผลให้ทำน้อยได้มาก รวยทั้งเงินรวยทั้งโชคลาภเดินทางดี มีสำเร็จ ก่อนอื่นอาจารย์เกรทเทวาก็ขอ Happy Birthday กับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ เพราะเป็นเดือนเกิดของท่านด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วที่ดีไปกว่านี้ครับ เป็นเดือนที่มีดาวพฤหัสเห็นไหมครับ มาทับลัคนาเรา ทับราศีเรา ส่งผลให้เราเนี่ยเป็นปีที่จะดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปีเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ แหมก็ยินดีด้วยนะครับ ก็เลยมีภาพนี้ครับ ขอให้เป็นปีที่ดีอย่างจริงแท้และแน่นอนครับ เฮงเฮงปังปังรวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ และไปรับฟังคำพยากรณ์ได้เลยครับ แหมก็ต้องบอกนะครับว่าลัคนาราศีเมษเดือนเมษายนนี้ ดวงดาวย้ายไม่เยอะครับ แต่ดาวที่ย้ายคือดาวพฤหัสบดีครับ เป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ตรงนี้แล้วมาทับลัคนาเราก็ยินดีด้วยครับ และแน่นอนครับ อาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้งเจ็ดเรื่องนี้เลยนะครับ และยังมีเลขนำโชคอีกนะครับ ท้ายคลิป เพราะนั้นมีคนหลายคนได้รางวัลได้เงินได้ทองจากตรงนี้ไปแล้วนะครับ เพราะนั้นไปฟังให้จบไปวางแผนกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ แหมก็เริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ แหมก็แสดงความยินดีครับ ดาวอังคารดาวประจำตัวเราครับ ช่วงที่ผ่านมาหลายเดือนครับ ตั้งแต่ไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้ว ไตรมาสแรกนะครับ โอ้โหเพิ่งจะย้ายเมื่อ สิบสอง มีนานะครับ เพราะนั้นเดือนเมษาเนี่ยครับ ก็ยังอยู่ในเรือนสหัชชะทั้งเดือนเลยนิ่งแล้ว เดินหน้าแล้วนะครับ แน่นอนครับดาวตัวเองไปอยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าอะไร มีเกณฑ์เดินทางพบปะเจรจาติดต่อโซเชียลออนไลน์นะครับ อันเนี้ย จะดีมาก เขาเรียกเดินทางดี มีสำเร็จครับ แล้วยิ่งมีดาวพฤหัสครับมาทับลัคนาเรา สิบเก้า เมษาครับ เป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ เฮงปังสำเร็จร่ำรวยนะครับ และดาวพฤหัสยังได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ โอ้โห แสดงว่าที่ผ่านมาติดติดขัดขัดลุ่มลุ่มดอนดอนขึ้นขึ้นลงลงครับ พอ สิบเก้า เมษาไปแล้วครับ จะมีลู่ทางช่องทางโอกาสอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับเรา ยิ่งใหญ่เหมือนพระราชา เห็นไหมมีคนมาสนับสนุนเราส่งเสริมเราเกื้อกูลเรานะครับ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองแปลว่าจะได้อะไรในหลายๆอย่าง ที่อยากได้และไม่เคยได้จากนี้จะเริ่มได้แล้วนะครับ แต่ต้องมีผลบุญเก่านะครับ แนะนำให้ทำบุญด้วยนะครับ ก็จะได้เยอะได้มากครับ และราชาโชคคือผู้ชายมีส่วนสนับสนุนส่งเสริมให้กับเรา หรือมีบุรุษอุปถัมภ์นั่นเองนะครับ โอ้โห แล้วไปฟังคลิปเต็มๆกันได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทำเลยว่าพฤหัสย้ายแบบเจาะลึกละเอียดเลยเนี่ยเป็นเช่นไรนะครับ ทีนี้มาดูการเงินครับ การเงินก็คือดาวศุกร์เนี่ยทับตัวเรามาแล้วนะครับนะตั้งแต่ช่วงที่ฟังอยู่นี้เลยนะครับแต่ได้ปุบปุบปะปะครับก็คือได้ไม่เยอะคือครึ่งกลางๆแต่วันที่แปดเมษาไปแล้วครับ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนการเงินโอ้โหเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในรอบปีก็ว่าได้นะครับอยู่ยาวถึงสิ้นเดือนเพราะฉะนั้นแปดเมษาไปแล้วการเงินดีคึกคักหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับแล้วยิ่งมีดาวพฤหัสมาวันที่สิบเก้าเมษายนมาเสริมอีกเห็นไหมเงินทองเข้ารัวๆเดินทางได้ตังค์หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแต่อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูอันนี้ก็ต้องฝากนะครับว่า จะทำอะไรเนี่ยต้องเร็วต้องไว นะครับอย่าช้าอย่าลีลาอย่าอืดอาดอย่าอารัมภบทเยอะเดี๋ยวจะอดครับเพราะมฤตยูชอบอะไรที่มันไวๆรวดเร็วนะครับตรงประเด็นอ่าสองมฤตยูเป็นดาวที่ชอบอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงทำใหม่ออนไลน์ไฮเทคเทคโนโลยีโซเชียลเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราทำผ่านโลกออนไลน์มีเกณฑ์จะได้เยอะครับอ่าเห็นไหมเพราะนั้นก็ลุยเลยแล้วดาวศุกร์เป็นดาวอะไรยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีครับจะทำให้เรามีเงินแต่งตัวดีๆไว้ก่อนอ่าเป็นสง่าราศีส่งเสริมให้ได้เงินได้ทองหรือจะไปกู้หรือจะรอเงินอยู่นะครับหรือทำงานช่วงนี้ก็คึกคักสิครับงานเป็นเงินเป็นทองได้หมดเห็นไหมดูดีแต่ก็ฝากเรื่องเก็บด้วยละกันเพราะว่ามฤตยูอยู่ร่วมด้วยเนี่ยมีเกณฑ์มีคนช่วยช่วยใช้ก็ได้หรือเก็บไม่ค่อยอยู่เพราะนั้นเราก็ต้องฝากตรงนี้นะครับ นะอันนี้คือเรื่องการเงินนะครับแปลว่าดูดีเลยนะโดดเด่นอ่ามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างโอ้โหโชคลาภอันนี้ชัดมากเลยนะครับ เพราะดาวการงานก็ไปลอยอยู่ในเรือนโชคลาภก็งานก็พาให้มีโชคก็คืองานสำเร็จก็ได้สองดาวราหูเจ้าเรือนโชคลาภก็ทับตัวเราอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสราหูเป็นเทวีโชคดาวพฤหัสได้ราชาโชคโอ้โหมีทั้งราชาโชคเทวีโชคทับตัวและแถมวัน วันที่สิบสี่เมษายนอีกดาวอาทิตย์อีกก็เป็นมหาอุดทับตัวอีกมีดาวพุธมาสถิตอยู่กับตัวเราอีกโอ้โหมันเยอะไปหมดอะเรื่องโชคลาภนี่ก็เลยบอกไง เขาเรียกว่าอะไรเด่นทั้งเงินเด่นทั้งโชคลาภครับมากันครบเลยเป็นเดือนที่ดีครับเพราะนั้นจะมีโชคมีลาภก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเรา ได้หมดเลย อายุวันเกิดเลขที่ชอบ เลขจากลูกจากบริวารจากงานโอ้คือคือมันมาเต็มอะครับเรียกว่าถ้าพื้นดวงเดิมดีนะมีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับตรงนี้เพราะดาวการเงินก็เด่นดาวโชคลาภก็ทับเราถึงสองดวงและยังมีดาวอาทิตย์ดาวพุธอีกมาเสริมโอ้โหเห็นไหมโดดเด่นมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่า ได้เสี่ยงโชคก็ได้เงินหรือถ้าไม่ได้มีเงินจากการเสี่ยงโชคก็หยิบจับอะไรมันดูราบลื่นดูมีคนมาสนับสนุนอุปสรรคมันน้อยโอ้โหอย่างนี้ดีเลยนะครับนะเพราะนั้นก็ลุยได้เลยนะครับตรงนี้ ส่วนในเรื่องการงานครับก็ต้องดูดาวเสาร์ครับ ดาวเสาร์เราเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนลาภะแล้วนะครับและลาภะก็ไปทับตัวเห็นไหมเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์เรื่องการงานจะเจริญรุ่งเรืองปรับเปลี่ยนขยับขยายนะครับหยิบจับอะไรดูดีแต่ก็ฝากไว้หน่อยเพราะว่าช่วงนี้ดาว อาทิตย์เจอราหูนะครับก็คือมักจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่มักจะต้องเดินทางหรือพุธกับราหูพุธอันธพาลวิวาทราหูเห็นไหมมีเกณฑ์จะวุ่นวายบ้างมีเกณฑ์จะต้องเคลียร์เรื่องเอกสารบ้างหรือมีเกณฑ์จะผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็มีคนช่วยเห็นไหมแต่ก็ฝากเลยว่าถ้าทำงานแบบละเอียดรอบคอบตรวจสอบให้ดีจะเซ็นอะไรในห้วงช่วงเวลานี้เช็คก่อนเซ็นหาคนมาช่วยดูหาบุคคลที่สามมาช่วยตรวจ อะไรแบบเนี้ยก็จะผ่านได้ก็จะประสบความสำเร็จและนำไปสู่การได้เงินเพราะดาวการเงินคือดาวศุกร์ เป็นเกษตราธิบดีแต่วันที่แปดเมษายนครับเห็นไหมดูดีเลยแต่ก็ฝากไว้หน่อยครับหลังวันที่สิบห้า เมษายนเนี่ยดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารเดินทางเจรจาติดต่อพักองศาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบทำตั้งแต่ต้นเดือนพอกลางเดือนไปแล้วเนี่ยมันจะยึกยักมันจะลีลามันจะไม่จบง่ายๆเห็นไหมหรือเอางานเก่าๆกลับมาทำหน่อยก็จะดีหรือจะต้องพูดซ้ำๆย้ำๆถึงจะได้อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ฝากไปด้วยหรือใครที่มีความลับอะไรเยอะก็โป๊ะแตกเปิดเผยได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ ในเรื่องครอบครัวเนี่ยภาพรวมดูดีอยู่แล้วนะครับเพราะดาวจันทร์เจ้าเรือนพันธุก็โคจรได้ดียังไม่มีดาวอะไรมาทำมุมถึงเห็นไหมหรือบางทีดาวพฤหัสมาทับลัคนาก็แปลว่าครอบครัวดีขึ้นหรือบางคนซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเออหรือถ้าจะมีเรื่องให้ฝากก็คืออะไรก็พุธอันธพาลวิวาทราหูก็ คุยดีๆกับคนที่บ้านหน่อยนะครับเพราะถ้าคุยไม่ดีเจรจาผิดชีวิตเปลี่ยนโพสต์ผิดชีวิตเปลี่ยนกับเรื่องคนในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ ทีนี้มาดูเรื่องความรักครับ ภาพรวมมาดูดีอยู่แล้วนะครับเพราะดาวพฤหัสมาทับลัคนามีเกณฑ์เจอคู่เจอคนถูกใจและดาวคนรักก็คือดาวศุกร์เห็นไหมดาวศุกร์ก็เป็นเกษตราธิบดีเนี่ยจะเรียกว่าแฟนสายเปย์ก็ได้นะครับแฟนพารวยก็ได้ แต่อยู่ร่วมดาวมฤตยูเนี่ยก็แสดงว่าต้องดูทิศทางลมอารมณ์เขาด้วยถ้าอารมณ์ดีเข้าไปคุยเข้าไปขอได้แต่ถ้าเข้าไปคุยในจังหวะที่อารมณ์เขากำลังหงุดหงิดอยู่กำลังเหนื่อยอยู่อันนี้ก็ โดนแป๊กกลับมาก็ได้นะครับตรงนี้ หรือถ้าเป็นคนโสดมีเกณฑ์เจอแต่เป็นพ่อม่ายต่างชาติลูกกำพร้าคนสู้ชีวิตหรือเจอจากโลกออนไลน์ก็ได้นะครับตรงนี้ แต่ผมดูแล้วเนี่ยภาพรวมยังไงก็คือดูดีนะครับในเรื่องของความรักด้วยนะครับ สุดท้ายเรื่องลูกและบริวารครับแหมเห็นได้ชัดครับดาวอาทิตย์ครับ อาทิตย์เนี่ยย้ายมาวันที่สิบสี่เมษายนก่อนสิบสี่เมษายนอาทิตย์ไป อยู่ในเรือนวินาศนะก็มีมุมที่จะควบคุม control ได้ยากแต่พอมาทับตัวเราสิบสี่เมษายนไปแล้วควบคุม control ได้ง่ายนะครับเป็นมหาอุดสุดยิ่งใหญ่ได้ลูกน้องใหม่บริวารใหม่ลูกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ฝากหน่อยนะครับเจรจากันดีๆนะเพราะอาทิตย์ไปเจอดาวราหูด้วยเป็นคู่ศัตรูเจอดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรเจอดาวพุธเป็นคู่มิตรเห็นไหมคู่มิตรสองคู่ศัตรูหนึ่งยังไงก็ตาม ลบกันแล้วก็บวกลบแล้วยังเหลือหนึ่งนะคู่มิตรหนึ่ง แสดงว่าสุดท้ายแล้วจะควบคุมบริวารได้แต่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับมีสีสันมากฝากไว้ด้วยหรือจะคุยกับลูกน้องคุยกับบริวารในเดือนเมษายนนี้นะครับหลังสิบสี่เมษายนเนี่ยให้ค่อยๆพูดค่อยจาน้ำเย็นเข้าลูกนะครับแล้วทุกอย่างจะผ่านได้ด้วยดีสำเร็จปังเขาขยันทำงานพาเรารวยได้อีกเห็นไหมนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆกับชาวเมษาถึงว่าจะเป็นเดือนเกิดก็เป็นเดือนเกิดที่สุขสมหวังดังใจหมายครับยินดีด้วยครับ สุดท้ายครับฝากเลขนำโชคครับห้าหนึ่งสี่แปดศูนย์ครับขอให้ชาวเมษ Happy Birthday มีความสุขเฮงๆรวยๆเลยนะครับและแน่นอนครับใครที่อยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวารับดาวพฤหัสบดีย้าย add ไลน์มาได้หรือฟังต่อให้จบครับจะมีบอกว่าดูกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรตามนี้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง add ไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอน